ในช่วงต้นทศวรรษ 1910 เอ็ดนา เฮร์ชปรุง นักดาราศาสตร์ชาวเดนมาร์ก และเฮนรี นอริช รัสเซลล์ นักดาราศาสตร์ชาวอเมริกัน ได้คิดค้นแผนภาพเฮิร์ชปรุง-รัสเซลล์ ซึ่งมีความสำคัญต่อการศึกษาวิวัฒนาการของดวงดาว เพราะเมื่อดาวเปลี่ยนแปลง คุณสมบัติทางกายภาพ เช่น ขนาด อุณหภูมิ กำลังส่องสว่าง และความยาวคลื่น ตำแหน่งของดาวที่พล็อตลงบนแผนภาพก็จะเปลี่ยนไป
HR ไดอะแกรม ประกอบด้วย 1. แกนนอนแสดงอุณหภูมิที่พื้นผิวดาว ซึ่งมีความสัมพันธ์โดยตรงกับสีของดาว โดยมีหน่วยเป็นจำนวนเท่าของดวงอาทิตย์ และอาจแสดงแมกนิจูดสัมบูรณ์ 2. แกนตั้ง เป็นความสว่างสัมบูรณ์ของดาว สามารถหาได้จากการวัดความสว่างดาวที่ปรากฏ และการวัดระยะทางระหว่างโลกถึงดาวดวงนั้น
จากนั้นจึงนำปริมาณสองอย่างที่ได้มาคำนวณหาความสว่างสัมบูรณ์ นอกจากนั้นสเกลเฉียงยังแสดงรัศมีของดาวตั้งแต่ 0.001 เท่าของดวงอาทิตย์ ไปจนถึงพันเท่าของมวลดวงอาทิตย์ แผนภาพแสดงตำแหน่งของดาวโดยการลงจุดตามคุณสมบัติทางกายภาพของดาว
ประชากรดาวส่วนใหญ่เรียงตัวจากมุมบนซ้ายมายังมุมขวาล่างของแผนภาพ เรียกว่าลำดับหลัก ดาวที่อยู่ด้านบนขวาของลำดับหลักเป็นดาวยักษ์และดาวยักษ์ใหญ่ ดาวที่อยู่ด้านล่างของลำดับหลักเป็นดาวแคระ ดาวในแถบลำดับหลักคือ ดาวฤกษ์ที่อยู่ตามแนวเส้นทแยงในแผนภาพ
เหตุที่ทำให้เราพบดาวฤกษ์ส่วนมากอยู่ในแถบลำดับหลักมีสองอย่างคือ 1. ดาวในลำดับเป็นดาวฤกษ์ใช้ช่วงเวลาส่วนมากของชีวิตอยู่ในแถบลำดับหลัก ทำให้มีโอกาสเจอมากกว่าดาวอื่นๆ 2. มนุษย์เราอยู่ในช่วงที่เอกภพสร้างดาวฤกษ์ ถ้ามนุษย์เกิดขึ้นในเอกภพก่อนหน้าดาวฤกษ์นั้นจะยังไม่เกิดขึ้น
โดยดาวที่อุณหภูมิสูงจัดจะมีสีน้ำเงิน จัดอยู่ในกลุ่ม O และเมื่อลดหลั่นลงไปก็จะเป็นกลุ่ม B A F G K และกลุ่ม M ซึ่งเป็นดาวสีแดงขนาดเล็ก วิธีการดูแผนภาพเช่น ดาวแคระขาว จะอยู่ในช่วงสเปกตรัม G0 ถึง M0 มีกำลังส่องสว่าง 10 ยกกำลังลบ2ถึง 1 อุณหภูมิพื้นผิว 6,000 ถึง 25,000 และแมกนิจูดสัมบูรณ์อยู่ในช่วง 5 ถึง 10